ลูกทำผิดแล้วไม่ยอมขอโทษ ให้ทำแบบนี้ อาจารย์เอ๋ค่ะ คุณแม่เคยบอกให้ลูกขอโทษ แต่ลูกก็ไม่ทำไหมคะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ การที่เราบอกให้เด็กเขาขอโทษ ขอโทษ ขอโทษแม่สิ ทำไมไม่ขอโทษล่ะ แต่เขาก็ยังไม่ทำ คุณแม่ลองทำแบบนี้นะคะ ข้อที่1ค่ะ ทบทวนดูก่อนค่ะว่าน้องเขาเข้าใจคำว่าขอโทษหรือยัง เราเคยสอนไหมว่าต้องขอโทษเวลาไหน ทำอะไรถึงจะต้องขอโทษ การขอโทษต้องขอโทษยังไง ขอโทษเพราะอะไร เพราะรู้สึกผิดจึงต้องขอโทษ ถ้าเรายังไม่เคยสอนน้องนะคะ น้องเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะ ขอโทษไปทำไม และบางทีเขาพูดออกมาเขาก็ไม่รู้ความหมายที่แท้จริง หรือเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้สอนเราอาจจะใช้นิทานก็ได้ค่ะ นิทานเกี่ยวกับการขอโทษ ให้เขาได้รู้ว่าการขอโทษใช้ในโอกาสไหนบ้าง ข้อ2นะคะ เราต้องรอให้เหตุการณ์สงบก่อน แล้วค่อยให้เขาขอโทษค่ะ ในขณะที่เหตุการณ์กำลังปะทุ สงครามกำลังเกิด เขาอาจจะกำลังทำความผิดแล้วต่างคนต่างอยู่ในอารมณ์ที่โมโหอยู่ อย่าเพิ่งไปบอกให้เขาขอโทษค่ะ เขาจะยิ่งต่อต้าน แล้วพอเขาไม่ขอโทษ เราก็จะยิ่งโมโห ก็จะยิ่งทะเลาะกันนะคะ 3ค่ะ เราต้องทำเป็นตัวอย่างค่ะ คุณแม่สังเกตไหมคะ ว่าบางครั้งเนี่ย เราเห็นพฤติกรรมน้องอ่ะ เหมือนกับพฤติกรรมของเราเป๊ะเลย ทั้งๆที่เราไม่ได้บอกให้เขาทำแบบนั้น ไม่ได้สอนให้เขาทำแบบนั้น แต่เขาเห็นเราทำอะค่ะ ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำต่างๆ ตามหลักจิตวิทยาแล้ว เขาเรียนรู้จากการเลียนแบบค่ะ โดยเฉพาะเลียนแบบคนใกล้ชิด ดังนั้นถ้าเราอยากให้เขาขอโทษ เราก็ต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ วันหนึ่งในขณะที่เอกกำลังอาบน้ำอยู่นะคะกำลังฟังเพลงคลาสสิกปรับอารมณ์ตัวเองอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็ให้คุณพ่อดูแลเด็กๆอยู่นอกห้องน้ำ2คน ก็ได้ยินเสียงดังโครมครามนะคะ เหมือนอะไรถล่มลงมา และได้ยินเสียงคุณพ่อทะเลาะกับลูกสาวค่ะ แต่เอกก็พยายามไม่สนใจ ดูแลอารมณ์ตัวเองก่อนที่จะออกมาค่ะ พอออกมาปุ๊บก็เห็นว่าเสื้อผ้าที่เอ๋ส่งซักรีดไว้ประมาณ 20 ชุด และแขวนไว้อะค่ะ ถูกลูกสาวดึงลงมา ล้มเป็นกองทั้งหมดเลยค่ะ และพอคุณพ่อเขาก็บอกว่าลูกสาวเป็นคนทำ เอ๋ก็พยายามควบคุมอารมณ์ให้อารมณ์ดีเหมือนเดิม แล้วก็เดินไปเก็บค่ะ ทีละชิ้น แต่ลูกสาวก็เดินไปตามเหยียบค่ะ เราเก็บชิ้นไหน ลูกก็ตามไปเหยียบอีกค่ะ แล้วก็กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดบนกองเสื้อผ้าที่เราส่งซักรีดมา แล้วก็จะต้องใช้วันถัดไปค่ะ พอคุณแม่เห็นลูกกำลัง กระโดดอย่างเมามันบนกองเสื้อผ้าของคุณแม่ที่จะต้องใช้ในวันพรุ่งนี้ คุณแม่ก็เริ่มโมโหค่ะ จับแขนลูก อุ้มลูกไปวางไว้บนเตียงและบอกและดุด้วยเสียงอันดัง ลูกร้องไห้ค่ะ แม่ก็รู้สึกเสียใจ แต่ก็รู้สึกโกรธ ก็เลยต้องควบคุมตัวเองก่อน ควบคุมอารมณ์ของตัวเองก่อน สักพักหนึ่งให้ทั้งสองคนสงบ แล้วก็กลับไปหาลูก กอดลูก แล้วก็สบตาเขา แล้วก็บอกเขาว่า แม่ขอโทษนะคะที่ดุหนูเสียงดัง หลังจากนั้นค่ะ ลูกสาวเอ๋เขาก็กอด แล้วเขาก็ยกมือไหว้ค่ะ เขาก็บอกว่า หนูขอโทษค่ะแม่ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ อันนี้คือข้อ3นะคะ ก็คือตัวอย่างเหตุการณ์ว่าเราต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาก่อน เขาก็จะทำตาม และข้อ4ค่ะ พอเขาขอโทษ เราก็ถามว่าหนูขอโทษเพราะอะไรคะ อันนี้ที่เอถาม เพราะว่าเขาจะได้รู้ค่ะ ว่าเพราะอะไรเขาถึงขอโทษ เขาทำผิดอะไร เขาก็บอกว่าหนูขอโทษที่หนูกระโดด บนเสื้อผ้าแม่ที่หนูทำเสื้อผ้าแม่ตกลงมา แบบนี้ค่ะ ดังนั้นพอเขารู้ว่าเขาทำผิดเพราะอะไร เขาจะได้ไม่ทำผิดอีก ข้อที่5ค่ะ เมื่อลูกขอโทษแล้วเราต้องรีบให้คำชมเชย ต้องบอกว่าดีมากเลยค่ะลูกที่ลูกทำผิดแล้วรู้จักขอโทษ แม่ชอบมากเลยค่ะ แม่ภูมิใจในตัวหนูค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องที่เขาทำผิดนั้น เขาอาจจะทำผิดเป็นครั้งที่10แล้วก็ตาม เราจะไม่พูดว่า ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวก็ทำอีกละ ถ้าเราพูดแบบนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรค่ะ เขาก็จะทำอีก อย่างเราเองนะคะ บางครั้งเราเคยทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเราตั้งใจว่าเราจะไม่ทำอีก เรายังเผลอทำอีกได้เลย ดังนั้นคุณแม่ให้โอกาสลูกนะคะ ให้เขาได้ปรับปรุงตัวเอง ให้เขาได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นการให้โอกาสตัวเราเองเช่นกันค่ะ คุณแม่ที่อยากฝึกให้ลูกขอโทษ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ท่านอื่นด้วยนะคะ หากสนใจความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ฝากติดตามอาจารย์เอด้วยค่ะ หากคุณแม่มีคำถามต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก สามารถฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอจะมาตอบให้ในคอมเมนต์ค่ะ เอขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขค่ะ อาจารย์เอสวัสดีค่ะ